เคสของโยเกิร์ตและ พี เค ทำให้ทุกคนเกิดคำถามว่าการที่เราจะคบใครสักคน ควรจะดูแค่หน้าตาก่อนไหม sansernนักข่าวมือถือ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม เพราะเคสนี้เป็นเคสที่ผู้ชายหน้าตาธรรมดา แต่มีผู้หญิงสวยปานนางฟ้า ยอมมาคบยอมมาแต่งงานด้วย มันก็เลยเกิดคำถามในสังคมว่า อย่างนี้ผู้หญิงไม่ต้องลดสเปค ความหล่อสินะ เพราะแม้จะไม่หล่อก็ใช่ว่านิสัยจะดี ดังนั้นเลือกคนหล่อไว้ก่อน เพราะยังไงมันก็ยังหล่อ แต่แต่แต่การเลือกคู่ครองอ่ะจะเลือกแค่ภาพลักษณ์ภายนอกมันก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แล้วมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลงอีก สิ่งที่สำคัญที่สุดในการหาคู่ครองคือความซื่อสัตย์และความเข้าใจ เดี๋ยวนี้เขาก็เลยมีการอยู่ก่อนแต่งกันเยอะ เพราะมันต้องเรียนรู้ในเรื่องของจิตใจนิสัยกันก่อน ของพวกนี้มันใช้เวลานานกว่าจะรู้จักกัน แล้วจากประสบการณ์ส่วนตัว เคยคบกับผู้หญิงที่แบบหน้าตาธรรมดา คือนี่ไม่ใช่หน้าตาดีนะ แต่คบที่หน้าตาแย่กว่า พอคบกันไปนานๆ สุดท้ายแม่งก็ลายออกเหมือนเดิม หน้าก็แย่แล้ว นิสัยแย่กว่าเดิมอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้าชู้ หรือว่าเรื่องหนีเที่ยว คือผมเป็นคนนอนไวไง พอนอนปุ๊บ ไอ้นั่นเที่ยวเลย มันเลยทำให้รู้อย่างหนึ่งคบกับคนหน้าตาไม่ดีบางทีแย่กว่า เพราะยิ่งพวกเนี้ยมีปมขาดความรัก พอมีคนสนใจหน่อยอ่ะ หางกระดิกเลย ดังนั้นอ่ะจะคบกับใครอ่ะ ศึกษาดูใจกันไปนานๆ อย่าให้เกิดความผิดพลาดอีก sansernนักข่าวมือถือ